ก็สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้ก็ พามาชมเครื่องตัดหญ้านะครับ แถวบ้านก็เรียกเครื่องหวดหญ้านะครับ แถวบ้านผม วันนี้ก็ ใช้ล้อรถยนต์นะครับ เป็นตัวปั่นนะครับ เป็นตัวปั่น เนี่ยไม่ได้ใช้เฟืองนะครับรุ่นนี้ นะพากันมาดูใกล้ๆเลยครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะไป หวดต้นข้าวโพดนะครับ หลังบ้านนะครับ เดี๋ยวก็จะถ่ายให้ดูกันนะครับพรุ่งนี้นะครับ ส่วนข้างล่างนี่ใช้โซ่นะครับ ไม่รู้จะมองเห็นหรือเปล่านะครับปุ๊บ นะฮะ ใช้โซ่สองเส้นนะครับ ข้อดีของการใช้โซ่ก็คือ มันให้ตัวได้นะฮะ เวลาโดนหินโดน ดินโดน กิ่งไม้ใหญ่ๆนะครับ ก็มันจะให้ตัวได้นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ ออกไป หัวต้นข้าวโพดสักหน่อยนะครับ เดี๋ยวจะถ่ายคลิปให้ชมกันนะครับ วันนี้ก็พามาชม กันก่อนนะครับ นะฮะ ติดกับรถไถครับ เครื่องนี้ก็ซื้อมานานแล้วครับ ยี่สิบกว่าปีแล้ว เนี่ย ข้างบนนี่ก็ใช้ล้อรถ ปิกอัพแล้วนี่แหละครับ ครับคลิปนี้ก็สวัสดีนะครับ